สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำหมูยอพริกไทยดำนะคะ สูตรนี้รสชาติอร่อยกลมกล่อม เนื้อหมูยอที่ได้ก็มีลักษณะแน่นๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับส่วนผสมของหมูยอโฮมเมดในวันนี้นะคะ ตัวแรกเลยก็คือหมูบดค่ะ แม่ซีใช้ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก่อนนำมาใช้ให้นำหมูบดเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ เวลานำมาทำเนี่ยหมูจะได้เด้งๆนะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ ให้เพื่อนๆนำน้ำแข็งมาแช่ในน้ำเปล่าแบบนี้จนเย็นจัดนะคะ เวลาจะใช้งานก็แค่ตวงน้ำเย็นออกมาใช้ค่ะ ตามมาด้วยน้ำปลานะคะ แป้งข้าวโพด เกลือป่น น้ำตาลทราย ผงฟู ผงปรุงรสหมู กระเทียมสับ แล้วก็สุดท้ายพริกไทยดำป่นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสามารถใช้เป็นพริกไทยขาวก็ได้ค่ะ มาเริ่มทำโดยการใส่หมูลงไปในชามผสมนะคะ ตามด้วยเครื่องปรุงทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้นน้ำเย็นนะคะ ที่เราจะยังไม่ใส่ค่ะ ค่อยใส่ทีเดียวเวลานำหมูไปปั่นนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำหมูตัวนี้ไปปั่นจนละเอียดกันเลยค่ะ นำหมูมาใส่เครื่องบดอาหารแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่สามารถใช้เครื่องปั่นผลไม้ได้นะ แบบนั้นมันจะบดไม่ละเอียดค่ะ ให้ใช้เครื่องบดสับแบบนี้นะคะ ใครมีเครื่องใหญ่ใช้เครื่องใหญ่เลยค่ะ แล้วก็บดทีเดียวไปเลยนะ ส่วนของแม่ซีเนี่ยเป็นเครื่องเล็กก็จะแบ่งบดสักประมาณสามรอบค่ะ น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็แบ่งใส่ค่ะ น้ำเย็นก็จะทำให้หมูมีความเด้งขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ ปั่นจนหมูฟูละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ดูเนื้อหมูนะคะ ฟูแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าแช่ตู้เย็นค่ะ แรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารก่อนนะคะ จากนั้นเราจะนำไปแช่ช่องฟรีซประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็แช่ฟรีซครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหมูก็จะข้นขึ้นมาประมาณนี้นะ เหนียวขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นซ้ำนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูเนี่ยมีความเด้งฟูมากขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เด้งฟูประมาณนี้เลยนะคะ หมูยอก็จะออกมาเนื้อเด้งอร่อยค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เนื้อหมูที่ฟูเด้งแบบนี้เลยค่ะ พร้อมที่จะนำไปนึ่งกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะห่อหมูยอด้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศที่หาใบตองยากนะคะ เวลาวางเนี่ยให้เอาด้านที่มันๆนะคะ วางลงไปด้านล่างค่ะ จากนั้นแม่ซีจะรองด้านในด้วยใบตองนะคะ เพราะอยากให้หมูยอเนี่ยมีกลิ่นหอมของใบตองค่ะ ถ้าใครหาใบตองไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ค่ะ แต่เอาน้ำมันนะคะ เอาทิชชู่นะคะ ชุบน้ำมันแล้วก็เช็ดให้ทั่วค่ะ เพื่อป้องกันเนื้อหมูติดฟอยล์นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ตักหมูที่เราบดไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะแล้วก็ไม่ต้องน้อยเกินไปค่ะ จากนั้นก็ม้วนค่ะ อ่ะ แม่ซีจะม้วนแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ม้วนให้แน่นนะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นด้านข้างนะคะ บีบค่ะ บีบให้แน่นนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วน ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ เราก็จะได้ละหมูยอหนึ่งแท่งนะคะ ห่อให้ดูอีกครั้งนะคะ วางใบตองลงไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แม่ซีลืมบอกเวลาตัดใบตอง อย่าตัดให้กว้างมากค่ะ แคบๆแบบนี้ก็พอนะคะ เพราะว่าเวลาเราบิดฟอยล์อะค่ะ มันจะบิดได้ง่ายไม่กินเนื้อของใบตองเข้าไปนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แม่ซีทำอันเล็กแบบนี้ได้แปดชิ้นนะคะ แล้วก็อันใหญ่อีกหนึ่งชิ้นค่ะ จากนั้นเราจะนำหมูยอไปนึ่งในน้ำเดือดจัดไฟกลาง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูยอที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นลงสักนิดค่ะ จากนั้นจะตัดชิมกันนะคะ
หมูยอเย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ตัดดูเนื้อข้างในก่อนนะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ หั่นดูเนื้อข้างในกันนะคะ อืม เด้งมาก ดูความเด้งค่ะ นะคะ เนื้อแน่นๆเด้งๆเลย ลองชิมกันนะคะ อืม
ตัวเนื้อหมูยอแน่นดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปั่นจนฟูละเอียดแบบนี้นะ ตามคลิปอะค่ะ รับรองว่าเนื้อไม่ยุ่ยแน่นอนค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมนะคะ ที่สำคัญหอมพริกไทยดำมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากและอร่อยแน่นอน แม่ซีการันตีค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ